สามคู่รัก เอฟ วัน ว่ามีคู่ไหนที่น่าจับตาดูบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ คู่แรกนะคะ เราเริ่มกันที่ชาร์ล เลอแคร์กับอเล็กซานดราค่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่าชาร์ล เลอแคร์นี่มาทุกคลิปเลยนะคะ เพราะว่าเป็นหนุ่มฮอตที่สุดใน ไม่ได้ที่สุดแต่อาจจะแบบสาวๆชอบมากนะคะใน เอฟ วัน แต่ชาร์ล เลอแคร์นี่ก็มีสาวสวยคู่ใจแล้วนะคะ ก็คืออเล็กซานดรานั่นเองค่ะ สาวฝรั่งเศสหน้าหวานที่แบบว่าเรื่องแฟชั่นนี่ต้องยอมเลยนะคะ เพราะว่าแฟชั่นแต่ละแต่ละลุคที่ออกงานหรือแต่ละลุคที่ everyday ทุกวันเนี่ยบอกเลยว่าจึ้งมาก และเวลาออกงานคู่นะคะ บอกเลยว่าสื่อทุกสื่อจับตาดูคู่นี้ตลอด เพราะลุคของทั้งคู่เวลาออกงานนะคะ บอกเลยว่ามินิมอลแบบ feel แบบ old money สุดๆ เรียกได้ว่าเหมาะสมมากคู่นี้แบบว่า ตัวนี้เองยังชอบเลยอเล็กซานดราเพราะว่านางสวยมาก ทุกคนยอมเลยยอม ตามมาด้วยคู่ที่สองนะคะ LandoNorris กับมากกี้นั่นเองค่ะ ต้องบอกก่อนว่าคู่นี้ก็สายแฟชั่นไม่แพ้กับคู่แรกเลยนะคะ เพราะว่าแฟนสาวอย่างมากกี้เนี่ยก็คือนักแสดงแล้วก็นางแบบนั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าคู่นี้แบบไวท์ดีมาก มากกี้นี่เป็นคนที่แต่งตัวเก่งมากนะคะ ลุคก็จะออกแนวแบบ วาย ทู เค นิดๆ แล้วก็ผสมแบบแนวสปอร์ตหน่อยๆ ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันดูเข้ากันแบบมากๆ เข้ากันสุดๆสำหรับคู่นี้นะคะ แล้วชอบเวลาคู่นี้อยู่ด้วยกันมากนะคะ เพราะดูเป็น feel good สุดๆเลย และทั้งคู่ก็ดูแบบน่ารักสมวัยทั้งคู่ด้วยนะคะ แบบ feel แบบทุกคนใน feel จริงๆ แบบน่ารักมากๆคู่นี้ ต่อมามาที่คู่สุดท้ายของเรานะคะ คู่สุดท้ายนี้ต้องยกให้คนนี้เลยนะคะ แม็ก แฟร์แทปเพนค่ะ กับแฟนสาวแคลรี่บิเก้นั่นเองนะคะ แม็กนี่ถือได้ว่าเป็นแชมป์โลกสามสมัยนะคะ จากทีม Red Bull ส่วนแคลรี่บิเก้นะคะ ก็เป็นลูกสาวตำนานนักแข่ง เอฟ วัน นั่นเองค่ะ แคลรี่นี่ก็เป็นลูกสาวของตำนานนักแข่ง เอฟ วัน แชมป์สามสมัยเหมือนกันนะคะ ก็คือเนลสันบิเก้นั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าคู่นี้นะคะ สไตล์อาจจะดูโตนิดนึงนะคะ เพราะว่าแคลรี่นี่ก็มีลูกสาวแล้วก็คือน้องเพเนโลปี้นั่นเองค่ะ ทั้งคู่นะคะคบกันตอนปลายปี สองพันยี่สิบ ค่ะ และแม็กนะคะก็เข้ามาเหมือนเป็นพ่อให้น้องเพเนโลปี้นะคะ ซึ่งบอกว่าน่ารักมากๆค่ะ เรียกได้ว่านะคะ คู่นี้นะคะเป็นคู่แบบ เอฟ วัน Family แบบจริงๆเลย เพราะว่าทั้งพ่อของแคลรี่เองแล้วก็แม็กเองก็เป็นทั้งแชมป์โลกสามสมัยทั้งคู่เลยนะคะ แล้วทุกคนชอบคู่ไหนกันคอมเมนต์ได้นะคะ อย่าลืมกดใจด้วยนะ บ๊ายบาย